กล้วย
มาเยอะมากในเรื่องของปีที่มันผ่านมาใครถ้าออกไปเดี๋ยว Netflix โทรมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะ วุ่นวายเพราะมึง
อย่าเพิ่งตายนะ
เหี้ย
ติดเหลาสราญรมย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณอยู่กับสราญรมย์นะครับวันนี้เป็น อี พี แรกที่จะเปิดตัวรายการใหม่ชื่อว่ารายการติดเหลานะครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดพลูเรื่องของกินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอร่อยทุกร้านแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับที่มีหนึ่งร้านเป็นร้านประจำของเขาเป็นใครตามมาดูเลยที่ตลาดพลูนี่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็ดูสถานที่มีหลายร้านนะครับที่แกนัดไว้เนี่ยค่อนข้างลึกลับมากๆเลยนะเราก็ หาไม่เจอ นะ เอ๊ะมันจะอยู่ตรงไหนนะ แกก็ให้ location ไม่มั่นคงด้วยนะ เออ
เฮ้ยมึงอะ
เฮ้ยโอ้โห
โลกอะไร กล้วย
อ่ะไหนๆมาแล้วครับนำพาเลยครับตรงไหนฮะเนี่ย
ตรงนี้อยู่ตลาดพลู
ครับ
เชิญเลย
โอ้
ตรงนู้นเลย
ครับ เดี๋ยวเราไปคุยข้างในดีกว่าเนาะ
ได้
ครับ
เอ๊ะอะไรเนี่ย ทำไมผมต้องด่าตลอดเวลา
คารวะครับสิทธิพี่
เลื่อมสายเลื่อมใส
เข้าสู่รายการใหม่นะครับผมชื่อว่ารายการติดเหลา
ครับผม ตีเหลา
ติดเหลา
อย่าเหลามากมันจะแหลม
แต่พอเรานั่งสองคน
เอามึงไม่เอาหน่อยอ่ะไม่ไม่แช่อย่างนี้เลยเหรอช็อตเลยดิช็อต
อะไรนะ เอาใหม่ไหม
โอ้โห เออ
แต่ว่ารายการติดเหลาเนี่ยพอเรานั่งกันสองคนเนี่ยมันเหมือนติดเหล้าเลยว่ะ
เฮ้ยไม่ติดสิ
ไม่ติดนะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
วันนี้เราอยู่กับน้าจูนนะครับผมน้าจูนลูฟี่ที่คนทุกคนรู้จักกันพี่จูน
ครับผม พี่จูนก็ได้ พี่จูนลูฟี่ก็ได้นะ
เป็นไงบ้างพี่สบายดีนะ
ครับผม สบายดีครับไม่เจอมึงนานเนี่ยสบายเลย
คือผมมาสร้างความลำบากให้กับชีวิตพี่เหรอ
โอ้โหเยอะเลยแหละเฮ้ย ชีวิตกู วุ่นวายเพราะมึงเนี่ยไม่หรอกหยอกแหมคิดถึงคิดถึงกันอ่านานๆทีเฉยๆเหรอฮะ
อ่า ครับ แฟนคลับพี่เยอะมากนะจริงๆแล้วเนี่ย บนบนโลกออนไลน์เนี่ยติดตามพี่อยู่นี่สองสามแสนนะ
เหรอ
เออเพจของพี่อ่ะ
โอ้ เหรอ
ใช่
ไม่ไม่ช่างแม่ง
ผมติดตามพี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะงานพี่เนี่ยผมชอบมากเลยนะงานพากย์ของพี่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้เลยพี่เอ่อน้องเมย์พันเอ็กซ์สวิงกิ้งอย่างนี้เออหนูอยากเป็นดารา
อ๋อ เอาอีก หนูอยากเป็นดารา
ครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกด้วย
ใช่
โอ้อะไรของมึงเนี่ย
พากย์นี่นะภาษาไทยไม่ได้ฟังฟังภาษาอังกฤษ
ครับผม
โอ อาร์ โอ อาร์ โอ God
อ่าชูรักเลดี้ชัตเตอร์เลเอ้ย
แฟนคลับเหมือนกันนะเรา
อะไรของมึง อะไรมันเละเทะกันใหญ่แล้ว
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ร้าน ครัวบ้านริมน้ำครับ
บ้านริมน้ำตลาดพลู
ตลาดพลู
เป็นร้านประจำของพี่เลย
ใช่ครับ
ทำไมทำไมถึงมาร้านนี้เป็นร้านประจำของพี่
หนึ่งคือมันเราชอบ ริมน้ำ
ครับ
สองคือเป็นร้านเก่าแก่ซึ่งซึ่งมาตั้งแต่คือร้านนี้มันมันมันเปิดมามากกว่าสามสิบปีนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเริ่มสิบแปดอายุสิบแปดปุ๊บเอาเลยก็คือกินมานานแล้วก็อาหารอร่อยนะครับ
เออ
ย่อมราคาย่อมเยา
อ๋อคือว่าพี่กินตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ใช่ใช่กินตั้งแต่วัยรุ่นเลย
เอางี้ก่อนที่จะคุยเรื่องร้านกัน
ครับ
คุยเรื่องพี่ก่อนเป็นไงบ้างช่วงนี้งานการมีผลงานอะไรบ้างให้ให้ให้คนได้ติดตามกัน
อ่า มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีการ์ตูนใหม่ๆขึ้นมาซีรีส์ใหม่ๆของอ่าพวกหนังแปลงลงแปลงร่างเด็กๆก็จะมาโผล่มาหนังรวมถึงหนังใหญ่บางเรื่องซึ่งกำลังจะทำการพากย์อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อมีมีเผยได้ไหมว่า
เราก็จะมี ไม่ได้
ไม่ได้เลยความลับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นความลับ
ที่ยังพากย์แบบว่าต่อเนื่องเนี่ยก็คือแน่นอนแหละวันพีช
อ่าวันพีซวันพีซอันนี้โอเคพูดได้
ก็ยังมีเอ่อศึกมหาชนคนอะไรศึกมหาคนชนเทพ
โอ้อะไรเลยอะไรโอ
ใส่เสื้อด้วย
้คุณเอ้ย
ผมจำแต่ชื่อภาษาอังกฤษแล็กนาล็อก
มหาศึกคนชนเทพ
อ่า
อ่าใช่ป่าวะ ก็ไม่ค่อย
ไม่รู้
มึงก็ทำกูเขวไงไอ้คิด
ไม่เป็นไรถ้าออกไปเดี๋ยว Netflix โทรมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะ เอาอีกแล้ว เอาทีแล้วกูโดนไปรอบนึงแล้ว อ่าร้อนมากจิบน้ำหน่อยน้ำชา
เออ ใช่น้ำเหรอครับ
น้ำชาครับนี่มึงเห็นที่อะไรมึงเห็นเป็นมึงเห็นเป็นปูนหรือไง
ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเรียกแก๊กควยไง
เอาผมอะผมผมผมเรียกน้ำน้ำชา
น้ำชา
น้ำชา
ทีนี้ถามเรื่องวงการพากย์นิดนึงพี่เพราะว่าเห็นมีดราม่าเยอะมากในเรื่องของปีที่มันผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพากย์ไทย
ครับ อืม อืม
สู้พากย์ต่างประเทศไม่ได้เรื่องการเปลี่ยนคนพากย์นานๆเรื่องราวเนี่ยมันเยอะมากเลยในวงการพากย์ใช่ไหมพี่
อ่า อ่าใช่ใช่
เรื่องการเปลี่ยนคนพากย์ก่อน
อืมอืม
พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างในเรื่องนี้
มีความคิดเห็นยังไงถ้าคนเก่าเขายังพากย์ได้ดีอยู่
ครับ
ก็น่าจะเหมือนกับคนติดกลิ่นน่ะควรจะต้องเอากลิ่นเดิมเอาไว้ในเรื่องของเสียงเนี่ยมันจะมีเรื่องของลีลา
อืม ครับ
ในเรื่องของเนื้อเสียงสองอย่างมันจะ ควบคู่กันไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนยังติดตรงนั้นอยู่ก็ไม่ควรจะเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดคนไม่ติดแล้วก็อยากจะหาคนใหม่ซึ่งจริงๆแล้วบางทีคนใหม่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้อ่ามันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้แต่แต่ที่ผ่านๆมาเท่าที่ดูมันยังไม่เห็นเออพี่พูดตรงว่ามันยังยัง
ยังยังไม่เจอช้างเผือกสำหรับตัวละครอย่างนี้ได้ไหม
อ่าที่ที่ที่เป็นตัวละครเก่าๆนะเพราะว่าคนเก่าเขาทำเอาไว้ได้
มาตรฐานไว้สูงอะบรรทัดฐานสูงเลยล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ก็โอเคเขาก็จะได้กลิ่นใหม่ๆเหมือนกัน
ครับ
อ่ามันก็มีข้อดีใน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 ข้อด้อยมันก็มีกลิ่นใหม่ๆนำเสนอการให้แบบใหม่ๆซึ่งอาจจะไปถูกใจกับบุคคลบางประเภทหรือว่าผู้ชมบางคนอ่าฮะ
แล้วระหว่างพากย์ไทยกับพากย์ original
ก็เคยบอกแล้วว่าถ้าใครชอบอะไรก็เสพแบบนั้นไปไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้หวงแต่เพียงแต่ว่าอย่ามาด้อยค่ากันอ่าเท่านั้นเป็นพอแต่ไม่ว่านี่แม่งแม่นู่นนี่นั่นอันนี้ไม่เอาคือก็ดูก็ดูไปอยากดูก็ดูไปอะไรก็คือเราไม่ว่ากันอยู่แล้วแต่อย่าด้อยค่ากันเองแล้วเราก็จะไม่ด้อยค่าว่าต้นต้นฉบับหรือว่าเอ่อทางด้านของเสียงที่เข้ามาจากโรงงานหรือว่าจากการผลิตของเขามันไม่ดีอ่ะเราก็ไม่พูดอ่ะไม่พูด
ครับ อันนี้ อืม คือคือจริงๆแล้วคือคือจะบอกว่า แล้วแต่แล้วแต่คนชอบเนาะเพราะว่าคือบางทีเนี่ยคนก็ชอบดู
ใช่แล้วทุกคนชอบอืม
original บางคนเก่งภาษาหน่อยก็จะชอบฟังแบบแบบเดิม
ครับ อ่าฮะ อ่า
นะฮะ
มันก็ได้รสชาติไปอีกแบบ
เวลาพอฟังพากย์ไทยเนี่ยมันก็จะมีอีกรสชาติหนึ่ง
อืม
ในเรื่องของการที่นักพากย์แต่ละคนเนี่ยก็ปรุงแต่งเรื่องบทพากย์ออกมาที่มันไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
ใช่ไหมเรามาเริ่มที่อาหารดีกว่า
อ่ามาหาเนี่ย
อาหารร้านนี้ร้านนี้มีเมนูไหนที่พี่แนะนำบ้างฮะ
ก็เอาเป็นสามขุนพลหลักๆของพี่แล้วกัน
ครับ
ขุนพลตัวแรกก็คือหมูต้มหมูสามชั้นต้มธรรมดาเนี่ยแหละ กินกับเต้าเจี้ยวนะครับเต้าเจี้ยวบีบมะนาวใส่พริกขี้หนูซอยใส่ขิง
เดี๋ยวผมจดก่อนถ้าถ้าคนดูมากินบอกหมูต้มเขาจะสั่งถูกไหม
อ่าหมูต้ม ถูกถูกถูกบอกหมูต้มพี่จูแล้วกัน
หมูต้มพี่จูนนะ
อ่าอ่า
อ่า
มันกลายเป็นชื่อเมนูไปซะแล้วแล้วก็ กากหมูผัดพริกขิง
กากหมูผัดพริกขิงเป็นอะไรกับหมูครับเนี่ย
โอ้โหอันนี้โคตรดีเลยครับผมขอบอกเลยนะและเป็นเมนูที่บางวันก็ไม่มี
ตามใจแม่ค้า
ใช่คือเหมือนกับว่าถ้าน้ำมันหมูเขาหมดเมื่อไหร่อ่ะเออได้กินละแล้ว
อันนี้น่าลองอันนี้น่าลอง
ไม่มีรักไก่
อ่ะสองเมนูแล้วอีกหนึ่งเมนูฮะ
อ่านี่ไงยำถั่วพู
ยำถั่วพู
ครับแบบโบราณ
ชื่อคล้องกับตลาดพลู
ครับผมเออเป็น
อ่ะสามเมนูน้องจ้า
น้องจ๋าน้องจ๋าไอ้นี่แหมไม่ได้เลย
จริงจริงๆอยากอยากให้เห็นหน้าน้องรับออเดอร์นะนี่
นี่
นี่
ตัวเล็กเซ็กโบเฮ้ย
เฮ้ย
ต้มเลย
อ่ะที่เราสั่งไปมาแล้วนะครับผมตรงนี้มาที่อันไหนเมนูแรกเลยที่แนะนำ
อ่ะ ครับผม หมูต้มนี่
นี่นะ
ครับ
เด็ดยังไงพี่อธิบายหน่อย
มันเด็ดตรงนี้ฮะ
ครับ
นี่
อ๋อมันต้องมันต้องขวานขิงด้วยใช่ไหม
ใช่มันต้องขิงกับพริกเข้าไปด้วยนี่แล้วก็อันนี้เลยฮะ
เออ พูดถึงจริงๆนะ
บรรลุ
ไหว้ใครครับเนี่ยพี่ไหว้ใครครับเนี่ย
มันดี action เลยสัตว์
อะไรอย่างเงี้ย พูดถึงว่าหายากนะ
ฮะ
เพราะว่าพูดด้วย texture น้ำจิ้มที่ใส่เป็นเต้าเจี้ยวแล้วก็ใส่พริกแล้วก็ใส่ขิงเนี่ยไม่ค่อยมี
กูก็ ติดฟัน
อืมครับต้องให้ผมดูด้วยมั้งต้องลองสักชิ้นหนึ่ง
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะลองลองทำรับประทานที่บ้านได้แต่ว่าไม่ค่อย
เฮ้ยไปพูดอย่างนั้นแล้วร้านใครเขาจะมากินอ่ะ
นะ เฮ้ยแต่แต่บอกได้เลยผมกล้าพูดไงว่าก็ทำไปก็ไม่เหมือนหรอก
เออ
อ่าอย่าทำนะ
เพราะว่าด้วยด้วยตัวเต้าเจี้ยวเองหรือว่าอะไรนะส่วนผสมนะ
ใช่ใช่
อืม
น้ำหนักมือมันคนละแบบ
คือร้านกินกับพวกข้าวต้มเนาะกินกับพวกแบบว่า
ใช่ อืม
ข้าวต้มปลา
อืม
อืมอร่อยนะ
หืม ต้มปลาอ๋อเนี่ยเหรอ
น้ำจิ้มอะ
อืม
ลงตัวอย่างประหลาด
ใช่
ผมถือว่าจานนี้ดีนะเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยเห็น
ดี
อะไรแบบเนี้ยจานแรก recommend ไปแล้วจานไหนต่อ
ครับผมอันนี้เป็น ยำถั่วพู
ไม่ธรรมดาเพราะอะไรกุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่
ขออนุญาตใช้มือ
อืม
กุ้งอย่างนี้เลย ไม่ธรรมดา
มันเห็นมันเห็นเป็นหมูหรือไงล่ะ
ผมรู้พี่รู้คนดูเขารู้ไหมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคือผมอยากจะบอกว่ามันเด็ดตรงที่ว่าตัวถั่วพูนะฮะแล้วก็มีหอมเจียวด้วยหอมเจียวหอมแล้วก็ตัวน้ำคลุกเนี่ยทำมาดีใส่เหมือนน้ำกะทิมานิดนึงเนาะ
ใช่ ต้องต้องมีกะทิสิ
ใช่ไหม
อ่าต้องมีต้องมีกะทิ
แบบโบราณ
ใช่
เพราะว่าบางเจ้าตอนนี้เขาใช้เป็นแค่มะนาว
ไม่ได้มันมีต้องมีมะนาวมีน้ำพริกเผามีกะทิ
เออ
แล้วก็ปรุงรสใช่ไหม
ถึงจะครบครบองค์ใช่ไหม
ถูกไข่ต้มต้องมีด้วย
อืมอืมถึงดีพอๆกับร้านแบบภัตตาคารเลยนะ
เอาแน่นอนดิ
ที่นี่ราคาไม่แรงใช่ไหม
ไม่แรงไม่แรงไม่แรงต้องบอกก่อนว่าถ้าใครใครที่อยากจะกินอาหารรสจัดๆเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นักเพราะว่าคือร้านนี้จะเป็นร้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อยู่ ครับ อ่า โอ
จะนั่งกิน้กันคนวัยทำงานซึ่งทำงานมาค่อนข้างนานอะไรอย่างเงี้ย จะมานั่งรับประทานกัน
อืมทางเข้าก็เข้ายากหายากอ่ะ
ไม่หาไม่ยากหรอกเดินมานิดเดียวมันก็พูดไปเรื่อย
มันเป็นร้านลับไง
โอ้ไอคิด
มันจะได้ดูแบบน่าสนใจขึ้นไง
เหรอฮะ
เข้ามาถึงยากหน่อย
ไม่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 คิดเหรอบางคนแบบรับนะเหรอไอสัตว์ไม่มาแม่งเลยอ้าว
ไม่มี ไม่มีใครมองโลกแง่ร้ายเท่าพี่แล้ว
เหรอครับ
ครับ
ไม่พี่ก็ต้องมอง worst case ไว้บ้างบางคนไอ้เหี้ยยากนะใช่ไหมไม่บอกใช่ไหมไอ้กูไม่มากันละกันอ้าวเวรเลยคราวนี้
เออ แต่อันนี้อันนี้โอเค อันนี้อร่อย
โอเคต้องโอเค
ผ่าน อันนี้อีกจานหนึ่ง
อ่า
อันนี้ กากหมูผัดพริกขิง
อ่า
โอ้นี่ทีเด็ดใช่ไหม
อันนี้ทีเด็ดเลยกินกับข้าวคลุกข้าวก็อร่อยบีบมะนาวนิดนึงโอ้โหแม่งเลย จานผมบอกเลยทีเด็ด
ไม่มีมีไม่มีมะนาวไง
ก็ขอสิเฮียขอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันนานเขาเขาบริการลูกค้าอยู่เราเตรียมพร้อมไม่พอ
ครับ อ่าฮะ อ่า
นี่นะกากหมูนะ อืม ไม่เหม็นหืน
ใหม่
ถ้าอย่างเงี้ย ดีเลย
ใหม่ใหม่
อย่างนี้บอกเลยพร้อมอ้วน
อ่านี่อ้วนแน่
เออ
รสชาติดีอ่ะ
ผมว่าผมไม่ไม่แปลกใจเลยทำไมพี่ถึงเป็นลูกค้าประจำร้านนี้
อืม
ไหนๆก็ไหนๆเจอพี่ในฐานะนักพากย์พี่
ครับ
ขอวัดฝีไม้ลายมือพี่สักนิดหนึ่ง
เอาอยากจะลองเหรอ
อยากลองเซียนครับผม
อ้าวได้
อยากลองให้พี่ พากย์ พากย์ละครที่ผมเคยเล่น
อืม
ไหวบอ
จะลองดูในเมื่อมึงขอมาพี่ก็จะจัดให้อ่า
บอกก่อนนะฮะ อันนี้ด้นสดไม่มีสคริปต์นะ
ไม่มีฮะไม่มี
ตลกไม่ตลกยังไงไม่ต้องว่ากันนะ
อ่าอ่า
อันนี้เราลองเราลองกันดูนะ ดูดูสัญชาตญาณในความด้นสด
อ่า อ่าลองดู จะไปรอดไม่รอดวะเราเริ่มตรงไหนล่ะ
นะ อันนี้เป็นละครเก่าที่ผมเคยเล่นนะ
นะฮะ
นานมาละ
นานมาแล้ว
เกือบทศวรรษ
เกือบทศวรรษ
ครับ ในคฤหาสน์หลังหนึ่ง
อืม
ในระหว่างนี้ที่พระเอกกำลังยืนรอ
อันนี้ตัวคุณนี่
ไม่ใช่อันนี้พระเอก
ก็ก็คุณไปภาพเป็นพระเอกอะผมไปภาพเป็นตัวคุณนะ
อ่าใช่เออโอ้ยหิวข้าวจังเลย
เออ
เมื่อไหร่จะได้กินข้าวเนี่ย อ่าอยากกินปลาร้า
บ้านมึงไม่มีหรือไงวะ
หน้าตาอย่างนี้กินปลาร้าเป็นไหมอ่ะ
ปลาร้าอย่างนั้น โถ่เอ้ย
ดูหน้าตาแล้วเนี่ย ไม่น่าจะกินเป็นนะ
อืม อืม มึงมาทำอะไรที่นี่วะกูขอถามมึงสักนิดหนึ่ง
ผมอยากถามคุณว่า
กูจะบอกมึงว่า ถ้าพูดอะไรไม่ถูกหูกูแล้วก็ มึงมีปัญหากูแน่
<laughs> ผมแค่อยากจะถามคุณว่าคุณกินเป็นปลาร้าเป็นไหมครับ เพราะว่าผมอยากชวนคุณไปกินปลาร้า ปูดาด้วยนะครับ
มึงมีปัญหาอะไรกับปลาร้านักหนาว่ากูจะบอกมึงให้ ของกูอันเท่านี้ อืมกูเดินลงมาได้ยังไง กูจะบอกมึงให้นะ หน้าอย่างมึง ไม่ได้หน้าอย่างกูหรอกหน้าอย่างกูหล่อกว่ามึงเยอะ มึงไม่เป็นใครจากไหน
แต่ร้านป้าแจ๋วเนี่ยที่หน้าปากซอยเนี่ยถือว่าอร่อยมากเลยนะครับพี่ ไม่สนใจจะลองชิมหน่อยเหรอครับ รับรองว่าเด็ดถึงใจ
ร้านปลาแจ๋วส้นตีนอะไรยันคุณคะเอาจิบ
ขอขอโทษนะครับ อ่า ประมาณนึงประมาณนี้
ป้าแจ๋ว
ถือว่า
ป้าแจ๋วคือใคร
เออ ไม่รู้
เอ้า
มันมาอยู่ในซิลบัม
อ๋อเหรอฮะผมรู้จักแต่ร้านครัวบ้านริมน้ำนะอ่า
เออโหพี่ขอบคุณมาก
โอ้
ให้เกียรติพากย์ด้วยเนี่ยผมถือว่า
ยินดียินดียินดีเสมอ
ฟินฟินแล้วนะ
ยินดีเสมอน้องรัก
ฟินฟินฟินในฟินในอารมณ์ผมละว่าแหมได้เรียกได้ว่าเคียงคู่กับตำนาน
ฮะ โอ้ตำนานเลยเหรอ
พี่ถือว่าเป็นตำนานของเด็กยุคมิเลเนียมเลยนะ
เหรอ
เออรุ่นรุ่นรุ่นใหม่นี่ก็คือต้องต้องพี่ละ
โอ้
เอออย่าเพิ่งตายนะ
ยเหี้ย
<laughs> นะ
ไม่เป็นไรกูยังด่ามึงอีกนาน
อ่า
ไม่ต้องกลัว
พี่พี่มีอะไรจะฝากฝังไหม
ฝากฝังเลยเหรอ
ฝากฝังถึงรุ่นน้องใหม่ๆคนที่ดูรายการอยู่บ้าง
อ๋อ ก่อนอื่นก็ต้องฝากช่องของพี่คิดเอาไว้นะครับน้องๆหลานๆนะก็ เข้ามาดูว่างๆเปิดไปให้มันไม่เหงาก็พอเปิดเป็นเพื่อนไปนะเปิดทิ้งๆไปก็ได้
ใครจะขี้อยู่นะหรือว่าใครเยี่ยวไม่ออกก็เปิดดูได้
อืม ครับขี้ไม่ออกเยี่ยไม่ออกบอกช่องนี้
ครับ
นะฮะเราจะมีอาหารอร่อยๆแนะนำร้านดีๆนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรต่อไปจากนี้เนี่ยก็แล้วแต่พี่คิดเขาพี่คิดเขา
ดูเพลิน
คนช่างคิดแต่ช่างทำไหมอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปลองติดตามกันดูนะครับก็อย่าลืมไป subscribe เขานะแล้วก็ช่วยๆกันดูหน่อยน่าสงสารช่องแม่ง
จับเท้าเท้าครับ
นี่หัวไอ้สัตว์ ปัดโต้
เออเอาฝากร้านเขาหน่อยไหมฝากร้านเขาหน่อยไหม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เจ้าของร้านก็ฝากสิ
ติดตามพี่จูนได้ช่องทางไหนบ้าง
Easy June เลยครับทั้ง YouTube และเพจใน Facebook นะครับ
ครับ เออแล้วถ้าคนสงสัยว่าเอ๊ะจะมาเจอละพี่จูนร้านนี้ได้เมื่อไหร่ มีไหม
เอาแล้วแต่ดวง
ได้ดวง
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
แรนดอมกันไป
แรนดอมกันไป
อ่ะฝากสราญรมย์ด้วยนะครับผม
อ่าช่องสราญรมย์
ช่องนี้รายการนี้เป็นรายการใหม่เพิ่งคลอดมานะครับ
อ่าช่องสราญรมย์อะไรนะช่องส
สรานรมสรานรม
ราญรม ช่องสราญรมดมของหอมนะฮะ
ครับ
แม่ประณีมีกลิ่นหอมแม่ประนอมมีกลิ่นแว่
ไม่ประนอม
บ้าบอครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปให้เจ้าของร้านฝากบ้าง
อ่าเจ้าของร้านฝากเดี๋ยวเจ้าของร้านฝากร้านด้วย
งั้นลาไปก่อนข้าน้อยขอลา
สำหรับพี่ อ่ะเลื่อมสายเลื่อมสาย ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านที่น่ารักที่สุดของเราเจยงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมและ ร้านอยู่ตรงไหนลองฝากร้านหน่อยครับว่าร้านอยู่ตรงไหนยังไงปิดวันไหนเปิดวันไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ร้านเราหรือว่าร้านของน้องจูนเนี่ยก็อยู่
ร้านพี่ไม่ใช่ร้านผม
อยู่แถวตลาดพลูนะคะเอ่อเข้ามาตรงซอยเทิดไทยยี่สิบแล้วก็เข้ามาถึงท่าน้ำเลย
อ่า
ก็จะอยู่ตรงหลังร้านทอง
ครับต้องบอกว่าอันเนี้ยมันอยู่ใต้สะพานพอดี
อ่า ใต้สะพานติดกับคลองบางกอกใหญ่
อ่าใต้สะพานพอดีเดินเข้ามา ครับเดินตรงเข้ามาถ้าคุณเจอคลองคุณมาถูก
โอเค ค่ะ
อ่า
ก็จะอยู่ติดกับสนามบาส
ครับผม
นี่น้องจูนพามาตามรอย
ฮะ
ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับร้านบ้านริมน้ำตลาดพลู
มองทางนู้นจะมามองผมทำไมวะฝากร้านของเจ๊ยงเอาไว้ด้วยนะครับจริงๆแล้ว
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ
อ้อมอกอ้อมใจจริงๆจะมีพี่เป็ดพี่เป็ดไม่อยู่
ใช่
อ่า
อย่างน้อยก็มาตามรอยโฟคิงเนาะ
อ่าโฟคิงอ่ะลืมบอกไปว่าร้านนี้เคยถ่ายโฟคิงสอง
โอเคโอเค ได้
อยากจะมา
ได้
ซึมซับบรรยากาศโฟคิงสอง
มาแล้วเดี๋ยวจะจัดโต๊ะที่เขานั่งกันเลย
เชิญ ครับผม
ได้
เอาแบบนั้นเลย
ได้มุมนั้นเลย
กินได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจัดนักเลงมากระทืบให้ด้วยแม่ สนุกสนานเลยทีเดียว